สวัสดีครับ ผมเด็กชายณธร นวเลิศปัญญา ห้องม.103 เลขที่ 7 วันนี้เราอยู่กันที่งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฐานกิจกรรมเคมีกันเลยครับ ไปกันเลยครับ มาที่ฐานกิจกรรมที่ 1 นะครับ ไฟหลากสีนะครับ โดยที่ไฟสีเขียวที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้ เกิดมาจากสารประกอบจุลสีนะครับ หรือ copper 2 sulfate ครับ และเราก็มาอยู่กับฐานที่ 2 นะครับ ฐาน Indicator Experiment ครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยในฐานนี้จะมีบีเกอร์อยู่ 3 ใบนะครับ ในแต่ละใบบรรจุสารละลายเอาไว้นะครับ โดยใบขวาสุดบรรจุโพแทสเซียมคลอไรด์ไว้นะครับ ใบตรงกลางบรรจุน้ำส้มสายชู และใบสุดท้ายบรรจุผงฟูไว้นะครับ โดยที่เราจะหยดเมทิลออเรนจ์ลงไปนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าบีเกอร์แก้วไหนจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ และนี่คือเป็นแถบสีแสดงการเปลี่ยนแปลงของเมทิลออเรนจ์นะครับ ถ้าดูเสร็จแล้วงั้นเรามาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากหยดลงไปในบีเกอร์ใบแรกนะครับพบว่าในโพแทสเซียมคลอไรด์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ใบที่2นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ สารได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอหยดบีเกอร์ใบที่ 3 พบว่าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ จากการทดลองเราได้พบว่าโพแทสเซียมคลอไรด์มีสมบัติเป็นกลาง น้ำส้มสายชูมีสมบัติเป็นกรด และเบกกิ้งโซดามีสมบัติเป็นเบสครับ มาอยู่กับฐานต่อไปนะครับ ฐาน Gas Collection Experiment นะครับ ไปดูกันเลยครับ ในฐานนี้บีเกอร์จะบรรจุกรดแอซิติกอยู่ครับ ส่วนในลูกโป่งที่เห็นนี้จะบรรจุผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาอยู่ และเมื่อสารสองสารนี้มาทำปฏิกิริยากันจะเกิดอะไรขึ้นไปติดตามกันครับ ในการทดลองนะครับ เราจะปักลูกโป่งไปติดกับบีเกอร์นะครับ แล้วเมื่อสารในลูกโป่งหรือผงฟูไหลลงไปในกรดแอซิติก จะเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นนะครับ ซึ่งแก๊สนี้ก็ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นนั่นเองครับ เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ มันจะพองขึ้นมานะครับ และนั่นก็ทั้งหมดของฐานกิจกรรมเคมีนะครับ ไปต่อที่ฐานกิจกรรมดาราศาสตร์กันเลยครับ เราอยู่กันที่ฐานกิจกรรมดาราศาสตร์นะครับ โดยที่เราจะได้รับป้ายที่เป็นสัญลักษณ์ของจักรราศีต่างๆ แล้วเอามาทาบให้ถูกต้องนะครับ ของผมได้เป็นกลุ่มดาวพีเซสหรือกลุ่มดาวปลาคู่นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นอันไหน ผมเจอแล้วนะครับ กลุ่มดาวปลาคู่นะครับ ก็เอาแผ่นที่เขาให้มาไปทาบอย่างนี้เลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้ผมได้รับความรู้มากมายและรู้สึกประทับใจมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ